มันเทศเนี่ยปกติแล้วเขาเอามาทำแกงทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพลจะเอามาทำเป็นไส้ครับไส้ของกะหรี่ปั๊บเราจะมาทำกะหรี่ปั๊บไส้ไก่กันครับตัวกะหรี่ปั๊บเนี่ยนะครับเหตุผลที่แป้งของเขาเป็นชั้นๆแบบนั้นได้เพราะว่าตัวแป้งที่ใช้เนี่ยนะครับมีทั้งแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งกันก่อนเลยดีกว่าเพราะแป้งทำเสร็จเนี่ยเราจะต้องพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับสำหรับแป้งชั้นนอกนะครับผมละลายน้ำตาลละลายเกลือกับน้ำครับ หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในแป้งสาลีอเนกประสงค์นวดให้พอเข้ากัน แล้วก็ตามลงไปด้วยน้ำปูนใสและก็น้ำมันรำข้าว นวดให้เข้ากันดีครับ นวดให้แป้งเข้ากันดีนะครับพลจะแบ่งแป้งนะครับเป็นก้อนละสามสิบห้ากรัมนะครับ หลังจากที่เราทำแป้งชั้นนอกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับระหว่างที่พักเนี่ยเรามาทำแป้งชั้นในกันครับแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในทำให้กะหรี่ปั๊บเวลาที่รีดแป้งออกมามีลักษณะแป้งเป็นชั้นๆครับสำหรับตัวแป้งชั้นในนะครับไม่ยากครับส่วนประกอบไม่มีอะไรเลยครับแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งร้อยห้ากรัมกับน้ำมันรำข้าวนะครับคนชั่งเอาครับใช้น้ำหนักทั้งหมดสี่สิบห้ากรัมครับผม หลังจากนั้นเนี่ยฮะนวดน้ำมันและก็แป้งให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาแบ่งตัวแป้งครับแบ่งเป็นก้อนละสามสิบกรัมครับ คลึงแป้งเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็พักไว้อีกประมาณสิบนาทีเช่นเดียวกันครับระหว่างที่เราพักแป้งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทำไส้ไก่อร่อยๆที่มีส่วนประกอบของมันเทศกันดีกว่าครับใส่น้ำมันลงไปก่อนฮะ มันเทศอันนี้เราจะต้องไปนึ่งให้สุกก่อนนะครับแล้วเราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆครับผมพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับใส่หอมใหญ่ลงไปครับผม ใช้ไฟกลางๆนะครับค่อยๆให้หอมใหญ่สุกไปเรื่อยๆสำหรับตัวเครื่องปรุงรสนะครับ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับผงกะหรี่นะครับนี่ฮะเป็นตัวที่ทำให้กะหรี่ปั๊บเนี่ยมีความหอมเราใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผงกะหรี่ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นผงกะหรี่ออร์แกนิกครับที่สำคัญเวลาใช้เสร็จแล้วปิดฝาให้แน่นนะฮะแล้วพยายามเก็บในที่ที่ไม่มีแสงผงกะหรี่ของเราจะหอมใหม่อยู่เสมอครับเอาละครับน้ำตาลปรุงรสด้วยนะฮะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ที่เหลือเราก็มีพริกไทยอีกเล็กน้อยนะครับใส่เครื่องปรุงรสไว้เลยนะครับเราจะได้ไม่ลืมฮะอ่าณตอนนี้นะครับหอมก็สุกดีแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบของเห็ดลงไปครับ แล้วก็มันครับ แล้วก็เนื้อไก่ครับ เรียกง่ายๆนะฮะใส่ทุกอย่างลงไปเลยครับเราจะลวนให้เครื่องทุกอย่างสุกดีครับ ถ้ารู้สึกว่าเขาแห้งผัดลำบากนะครับ ใส่น้ำลงไปสักสามช้อนโต๊ะครับ หลังจากใส่น้ำแล้วพลก็ใส่เครื่องปรุงรสที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ ไส้แห้งแค่ไหนแห้งแค่นี้จริงๆใช้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเก็บกะหรี่ปั๊บของเราไว้สักหนึ่งสัปดาห์ให้ทานได้นานๆนะครับเราต้องทำให้แห้งที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าตัวไส้จะไม่เสียง่ายนะครับสำหรับพลแค่นี้พอแล้วครับ ใส่ถั่วลันเตาลงไปเลยครับ ใส่พาสเล่ครับ เครื่องแห้งดีแล้วครับพลก็ยกออกมาจากความร้อนนะครับเราจะพักไส้ของเราให้เย็นดีก่อนนำไปห่อนะครับแล้วเราจะแบ่งตัวไส้ของเราออกมาเป็นทั้งหมดสิบส่วนปั้นเป็นก้อนๆพักไว้เลยครับ อ่ะกลับมาที่ตัวแป้งนะครับระหว่างที่เราพักไส้นะฮะเดี๋ยวเราจะคลึงเขาแล้วนวลเขานิดนึงนะครับจะได้ทำงานง่ายๆแป้งตัวนอกก่อนนะครับสังเกตง่ายๆครับแป้งตัวนอกน้ำมันจะน้อยกว่านะฮะ คลึงนิดเดียวครับ หลังจากที่เราห่อเรียบร้อยแล้วนะครับนวลแป้งอีกนิดหนึ่งนะครับ รีดแป้งเป็นลักษณะยาวๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ม้วนครับผม ม้วนเสร็จแล้ว กลับด้านแป้งมาอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็คลึงอีกครั้งหนึ่งครับ คลึงเสร็จแล้วนะครับก็ม้วนอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแป้งแต่ละตัวนะฮะเราจะหั่นครึ่งครับ ปฏิบัติการกะหรี่ปั๊บของเราเริ่มต้นได้แล้วครับนวลแป้งเล็กน้อยนะฮะ นวดให้เป็นรูปวงกลมนะครับเสร็จปุ๊บจะต้องเป็นวงกลมที่ใหญ่พอที่เราจะเอาไส้ลงไปวางนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะ เราพยายามดัดไส้ของเรานะครับเป็นรูปคล้ายๆรูปลับบี้นะครับแล้วก็ปิดฮะ ใส่กะหรี่ปั๊บของเราลงไปทอดได้เลยครับ เนี่ย น่าทานไหมครับกะหรี่ปั๊บไส้ไก่นอกจากตัวแป้งที่เป็นชั้นๆที่สวยงามแบบนี้แล้ว เรามาดูไส้ด้านในกันดีกว่าครับ เต็มๆเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเมนูอาหารว่างนะครับที่ผมเชื่อว่าสามารถทำให้คุณคุณอิ่มท้องได้เช่นกันและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูดีๆที่มีส่วนประกอบหลักเป็นมันเทศกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ครับ